สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศยามเย็น ของที่ดินบ้านสวนคลอง 10 กม. 5.5 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ จุดเด่นของโครงการนี้นะคะ หน้าแปลงถนนกว้างมากถึง 12 เมตรเลยนะคะ และแปลงนี้เป็นแปลงที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้ที่มีแปลงว่างนะคะ แปลงนี้เนื้อที่ 157 ตารางวาค่ะ ราคาตารางวาละ 15,520 บาทนะคะ อยู่ใกล้กับถนนเลียบคลอง 10 มากๆเลยค่ะ อยู่ใกล้กับการคมนาคมนะคะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ ใกล้ถนน 4-6 เลนนะคะ และจุดนี้นะคะยังอยู่ใกล้กับการไฟฟ้าหนองเสือนะคะ ใกล้ตัวอำเภอหนองเสือมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะหาอาหารรับประทานก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และอยู่ใกล้กับองค์การเภสัชกรรมด้วยนะคะ อยู่ใกล้กับ ทำเลที่จะสร้างวงแหวนรอบที่ 3 ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นที่ดิน ที่มีทำเลที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับแปลงนี้ตุ๊กก็แนะนำนะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขเลยนะคะ แต่ถ้าซื้อสดเนี่ยโฉนดพร้อมโอนนะคะ แปลงนี้นะคะได้รับการปรับถมแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี 2538 ถือว่ายาวนานมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ จะนัดชมที่ดินซื้อที่ดินก็ติดต่อหาตุ๊กได้เลยนะคะ วันนี้ตุ๊กก็พามาอัปเดตกันเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ และล่าสุดนะคะ ถ้าใครอยากที่จะขอบคุณนะคะ เราเพิ่มปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กดหัวใจขอบคุณเข้ามากันได้เลยนะคะ รายละเอียดเบื้องต้นตุ๊กก็จะระบุไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กนะคะ และกดขอบคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ